สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านช่อง Thanfix Channel ได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราได้ สั่งหม้อน้ำอลูมิเนียมทั้งใบนะครับ เพื่อมาเปลี่ยน ใช้กับ Vios เกียร์ออโต้ Gen สาม นะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ได้สั่ง น้ำน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ที่เขียนว่า Super Long Life Coolant อันนี้เป็นของ Toyota แท้นะฮะสั่งมาจากศูนย์ ศูนย์ของ Toyota เลยนะครับสองแกลลอน เราอาจจะใช้ ไม่ไม่หมดนะครับแต่ว่าจะเก็บไว้ นะครับซึ่ง หม้อน้ำตัวนี้ฮะตัวที่อยู่ในรถนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ของที่ติดมากับรถนะครับเคยเปลี่ยนแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็มีรอย ซึมแยกตรงรอยต่อด้านล่างนะครับเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยน นะครับเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวความร้อนขึ้นอันนี้ผมสังเกตเห็นนะผมก็ต้องรีบเปลี่ยนก่อน นะครับด้านล่างจะเป็นตะเข็บนะครับตะเข็บ ซึ่งจะทำให้ ความร้อนขึ้นได้นะครับหม้อน้ำนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ มีวิธีการเปลี่ยน นะครับเราก็ต้อง นำตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับที่ปิด ช่องนี้เนี่ยออกให้หมดนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราก็ต้องกดลงนะฮะ อย่าเพิ่งไม่ได้กดลงนะขึ้นเลย เนี่ยออกงี้นะครับ ใช่ยัง เนี่ยออกด้านนี้นะครับแล้วก็ งัดตรงนี้ออกนะฮะตัว คลิปนะครับ ครับก็จะเห็นด้าน ในนะครับ สิ่งที่ท่านเนี่ยต้องเอาออกนะครับก็คือนะฮะตัวพัดลม นะครับตัวพัดลม ท่านต้องถอดสายนี้ ถอดสายออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยสายพวกนี้ต้องถอดออกให้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มถอดแล้วก่อน สายนี้ออกก่อน ระวังหายนะฮะ ครับเราต้องถอดด้านบนออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องถอดออกนะครับเกะกะ ถอดออกหมดเลยครับ ถอด ถอดก็วางไว้ดีฮะตรงนี้ นี่ต้องถอดออกนะฮะเพราะมันเกะกะ นะครับ ใช้ยิง เบอร์สิบนะครับ อีกตัวนึงนะครับ มันก็จะโล่งนะครับ เนี่ยจะโล่งแล้วก็ถอดปลั๊กพัดลมออกนะครับ กดลงไป เอาฮะพัดลม ปลั๊กพัดลมต้องออกให้หมดเลยนะฮะตรงนี้ก็ต้องออกนะครับตรงที่ ให้ออกให้หมดนะ เห็นไหม ต้องให้มันเป็นอิสระแล้วก็ว่าง นะครับตรงนี้เราก็ต้องเอาออกนะครับเนี่ยออกหมดเลยนะครับ เบอร์สิบ แล้วก็ตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นอิสระนะครับกดลงไป เอาพัดลมออกก่อนนะครับเนี่ยพัดลมนี่คือพัดลม แต่ตรงนี้มันจะเกะกะเราต้องเอาออกด้วยนะฮะสายเนี่ย แล้วก็ดึงพัดลมขึ้นมานะครับแล้วก็หม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะหม้อน้ำเดี๋ยวเราต้องใส่ เอาเอาสายนี้ออกก่อนเพราะมันเกะกะนะฮะสายนี้ก็ดึงยากพอสมควร เอาด้านบนนี่ออกด้วยนะครับเพราะว่ามันเกะกะนะฮะ จำน็อตให้ดีนะน็อตด้านบน ให้ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็มันจะมีน็อตข้างๆนี่ ก็ฝั่งนี้นะฮะต้องออกให้หมดนะครับเนี่ย คานเนี่ยออกเลยนะฮะ อันนี้ออกก่อน น็อตไว้ฝั่งนี้ ทีนี้วิธีการก็คือเราใช้ นี่ก็ต้องออกนะครับเอาปลั๊กออกอย่างเดียวพอ ตรงนี้เอาปลั๊กออก พวกไตรรถยนต์นะฮะ เอาปลั๊กออกเดี๋ยวให้มันติดไปงี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องขันออกนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องขันนี่ออกก่อน ใช้เบอร์สิบโอเคครับ ครับเราต้องเอาตัวล็อกนี่ออกนะฮะข้างบนนี่ออกเนี่ยนะครับด้านบนเนี่ย นะครับตัวล็อกนี่ออก คานด้านบนนี่ออกนะเพราะบัง จะบัง หม้อน้ำ แล้วไขน็อตตามจุดต่างๆนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับไม่งั้นมัน ทำไม่ได้นะครับยกขึ้นแบบนี้ นี่เป็นคานกลาง นะครับ ทีนี้เราก็เห็นหม้อน้ำอันนี้แผงแอร์อันนี้หม้อน้ำตัวนี้นะ หม้อน้ำ เนี่ยปลดล็อกตรงนี้ ที่ติดกับแผงแอร์ นะครับ
เปลี่ยนอันนี้เหรอจ๊ะ
ฮะ
เปลี่ยนอันนี้เหรอ
นี่เปลี่ยนนี่
อ๋อ
หม้อน้ำ หม้อน้ำตัวนี้มันซึมออกมา
เปลี่ยนเท่าไหร่
นี่ซื้ออะไรมาเฉยประมาณสามพัน เป็นอลูอลูมิเนียม ให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะรอย ตะเข็บนะฮะมันจะ ออกนะฮะเดี๋ยวผมจะเป่านะฮะน้ำมันจะพุ่งออกนะ เห็นไหมรอยตามรอยตะเข็บเจ๊เห็นไหม ใส่น้ำไปนิดนึงขอน้ำหน่อยอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าส่วนใหญ่มันจะนะตะเข็บมันจะแตกฮะ ถ้าเราไม่เช็คน้ำบ่อยๆนะฮะ ถ้าเราไม่เช็คน้ำไม่บ่อยนะมันก็จะรั่วได้ จะเป่าให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะมันตะเข็บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะรั่วเพราะว่า เป็นตะเข็บมันลุ่มหลวมนะฮะ เห็นไหมครับผมเป่าออก นี่คือความเสียหายนะครับเราต้องเช็ค ทุกวันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เป็นตัวนี้ มาเปรียบเทียบกันก่อน นะฮะเป็นออโต้นะฮะ
อุ้ย
นี่ อันนี้คือ เราต้องดูนะฮะอันนี้ด้านล่างต้องดูว่า ใช้ได้ไหมดู มามีสาย น้ำมันเกียร์นะฮะออยเกียร์อันนี้น้ำ นะฮะ น้ำเข้า นะครับแล้วก็ข้างบน นี่รูนี้ ตัวนี้คือสวมเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้มาสวมนี่นะครับ เราต้องดูทุกจุดนะฮะว่ามันเหมือนกันไหมก็เหมือนกัน โอเคด้านล่างก็เหมือนกัน โอเคนะครับเหมือนกันทุกส่วน นะฮะอันนี้ความสูงเท่ากัน นะฮะ ความสูงเท่ากัน นะ จะสูงเท่ากัน และ ลองดูขนาด ต้องเท่ากันด้วยนะครับ มันจะเท่ากันพอดีเป๊ะเลยนะครับ ด้านนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสายมาใส่ก่อน นะครับ สายนี้ก็ถอดยากพอสมควรฮะ ครับก่อนใส่เราถอดท่อออกมาจากตัวเดิมนะก่อนใส่เราก็ ใช้ ว่าอะไรอะ high temperature เป็นซิลิโคน ทานะฮะ นี่นะฮะซิลิโคนแล้วก็ทา ป้องกันนะฮะนี่เป็นป้องกันความร้อน เป็นความเป็นซิลิโคน มีอุณหภูมิทนอุณหภูมิได้นะครับ ทาไปนะฮะ ทารอบๆนะฮะแล้วก็ค่อยใส่ กดลงไปนั่นนะครับ กดลงไปเลย นี่ด้านล่างนะฮะด้านล่าง โอเค ส่วนไปด้านบน นี่ด้านบนนะ ด้านบนก็จะอยู่ทางนี้ ทาซิลิโคนนิดนึง กดลงไปเลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ การใส่ก็ถอดยังไงก็ใส่แบบนั้น ค่อยๆใส่ไป ใส่ให้ตรงนะฮะมันจะมีรูล็อกอยู่ ตรงไหม จะดูด้วยครับ ตรงนะฮะ เดี๋ยวเรายก ตรงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเรายกแผงแอร์นะครับมาครอบที ตรงนี้ก็แผงแอร์ก็ ชิดๆไว้ก่อนนะฮะ เข้ารูยังเอ่ย มันจะมีรูด้านล่างนะครับ จะมีพลาสติกรองรับอยู่ ล็อกอยู่นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเช็ดให้สะอาดนะครับเป็นซิลิโคน โอเคครับนี่สนิทแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็ล็อกแผง นี่นะฮะมันจะมีตัวล็อกอยู่ กดเข้าไปนะฮะเดี๋ยวต้องให้ตรงๆนะตรงนี้ก็มีล็อกอยู่นะฮะตรงนี้ แต่ต้องล็อกด้านล่างก่อน นะครับล็อกด้านล่างแล้วกดด้านบน ไปดูด้านล่างก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องล็อกให้ดีนะฮะ นี่มันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหม
ไม่เห็นหรอกมือที่บัง
เนี่ยตัวล็อก กดเข้าไป แถบนี้แถบนี้ก็เหมือนกันฮะนี่ก็ทำไว้พอดีนะ เนี่ยก็กดไปอย่างเงี้ย นะครับ จะเปื้อนนิดนึงนะครับ สายเนี่ยถ้ามันชำรุดก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องใส่นะฮะใส่พัดลมก่อน ก่อนจะใส่พัดลมเราต้องใส่ข้างล่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ข้างล่างมุดเข้าไปใต้ล่าง ใส่ น้ำมันเกียร์นะครับ ข้างล่างนะครับ ไอ้น้ำมันเกียร์นี่เราไม่ต้องไปทานะครับเราโอเคสายมันแน่น เดี๋ยวผมมุดข้างล่างก่อนนะครับ ครับอันนี้ก็คือเราใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมใส่ ท่อออยล์ด้วยนะครับ เป็นน้ำมันเกียร์ นะครับ นี่เราก็ใส่ตรงนี้ต้องล็อกกันนะฮะตรงนี้ ต้องล็อกกันให้เรียบร้อย เนี่ยล็อกเนี่ย เข้าไป เนี่ย มันจะล็อกอย่างนี้นะฮะ ล่างก็ล็อกมันจะมีสวมอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็ สายนะครับ สายนี้ก็คือ นี่นะฮะเดี๋ยวต้องหาอะไรพันตรงนี้นะสวมไว้เฉย ลืมใส่ ไว้แล้ว นี่นะล็อกไว้ดีนะครับตรงนี้ เนี่ยสายมันจะมาอย่างนี้ อ่ะทีนี้แล้วก็ เสียบสายนี้นะฮะสายพัดลม แล้วก็ไปตรงนี้ต้องใส่ให้ดีนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีแล้ว ล็อกนี้นะ ต้องเตรียมให้พร้อมนะ ตรงนี้เดี๋ยวข้างบนด้านบน นี่ด้านบนหมดเลย นะครับนี่ก็ลืมสวมนะครับ นี่จะมาแบบนี้ อ่ามันจะมาแบบนี้ฮะ สายด้านบน ครับอันนี้เราก็สวมใส่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะฮะมันตรงล็อกพอดี เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ ก็น็อตจับนะ โอเคนะครับน็อตที่ ใส่ให้อยู่ตรงกลาง ก็ ตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ใส่ ใส่ให้อยู่ก่อนนะเดี๋ยวค่อย ขันให้ตึง ปิดยัง ครับหลังจากเราใส่ เปลี่ยนหม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมทั้งใบนะครับเราก็จะเติมน้ำน้ำยาหล่อเย็น จากศูนย์โตโยต้าแท้เลยนะครับสองแกลลอนแต่เราจะใช้แค่ แกลลอนกว่านะครับอันนี้เราถ่ายของเดิมทิ้งหมดแล้ว นะครับตรงนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับด้านล่างก็ยังไม่ได้ปิดเราจะ ลองเติมเติมไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เติมน้ำยาหล่อเย็นนะไม่ต้องผสมนะครับ เติมลงไปเดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่อง นะครับเดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่องหลังจากเติมไปได้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยนะครับ เราจะไล่ฟองอากาศด้วยโดยการสตาร์ทเครื่อง ให้ดูว่ามันมีการรั่วไหลไหม อันนี้เป็น Super Long Life Coolant นะครับเป็นของ Toyota แท้นะครับ ซึ่งได้สั่งซื้อมาจากไม่สั่งซื้อนะไปซื้อที่ศูนย์เลย ตอนนี้จะหมดสี่ลิตรนะฮะ ของเดิม ทิ้งหมดแล้ว ถ่ายทิ้งหมดแล้ว แล้วก็เปลี่ยน หม้อน้ำด้วยนะครับหม้อน้ำมัน มันแตกนะครับหมายความว่า ดูด้านล่าง ด้วย โอเคนะครับ ครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องก็รอ ให้พัดลมทำงาน นะครับมันก็จะดูดลงไปนะครับประมาณสักสองสามครั้ง เปิดทิ้งไว้งี้นะครับเพื่อไล่อากาศ โอเคครับ ครับถ้ามันยุบนะฮะเราก็เติมไปเรื่อยๆนะฮะไล่อากาศแต่ต้องสตาร์ทเครื่องไว้นะฮะตอนนี้ก็น้ำยุบโอ้ย เราค่อยๆเติมนะมันก็จะเป็นฟองปกตินะฮะ มันไม่ได้พุ่งขึ้นนะฮะเป็นฟอง ช่วยจับหน่อยได้ มันก็จะเป็นฟองลักษณะนี้นะฮะน้ำไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า น้ำมันยุบแล้วก็เติม ส่วนที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเติมในหม้อพักนะฮะ ในหม้อพัก ตรงนี้นะ ตอนนี้เราเช็คตรงนี้ก่อน นะครับ จะมีฟองอากาศขึ้นเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าเราได้ถ่ายไป เดี๋ยวรอให้ พัดลมหมุนนะสักสองรอบนะฮะเราก็ค่อยเติม มันจะดูดน้ำลงไปนะครับ เนี่ยไล่อากาศนะจนกว่า จะไม่น้ำ เดี๋ยวดูว่าพัดลมหมุน ทำงาน นะครับมันก็จะดูดน้ำเข้าไป เห็นปะเห็นน้ำปะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้พัดลมยังไม่ทำงาน นี่วาล์วยังไม่เปิดนะครับยังเย็น เดี๋ยว รอให้ความร้อนขึ้นก่อน ปิดได้ไหม โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง thanfix Channel ด้วยนะครับเปลี่ยน หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมทั้งทั้งใบเลยนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ